ที่เราตายายหลานจะเดินทางไปโคราชไปเยี่ยมหลานสาวแล้วก็จะ แวะกางเต็นท์ที่เขตเขายายเที่ยงด้วยคุณยายกำลังเสริมสวยอยู่ นะครับตามไปกันแล้วนะครับ เรามาแวะ
เอาเร็วๆ
กินข้าวกันที่
รองเท้าที่ใส่อยู่ข้างสามีนะ
บ้านสวนนะฮะบ้านสวน ก่อนถึงสระบุรี บ้านสวนสระบุรีจุดพักกินข้าว คุณยายกับหลานสาวจะซื้อรองเท้า
คนขายไปไหนก็ไม่รู้ บุรีนะ อ้าว ตรงไหนอะคะ
อาหารเค้กบ้านสวน หลานสาวกินข้าวไก่ ขนมจีน ขนมจีนน้ำยาอะไร
น้ำยาป่า
น้ำยาป่า
เพราะผอืดพระอม เลยอยากกินอะไรแบบ
รับประทานอาหารกันอิ่มแล้วนะครับ ที่จุดพักรถเค้กบ้านสวนนะฮะ รอคุณยายกับคุณหลานแป๊บหนึ่ง เราก็จะออกเดินทางกันต่อนะครับ จอดซื้อปลาที่อรัมตะคองครับ
เนี่ยถ่ายไปลงให้หน่อยค่ะ จะได้ช่วยอุดหนุนนะคะ แกงนอกจ้ะ อันนี้ทอดมัน ถุงเท่าไหร่นี่ สิบบาทจ้ะ
น้ำมันกันที่ปั๊มปตทนะครับกำลังจะขึ้นเขายายเที่ยงแล้ว ถึงทางขึ้นเขายายเที่ยงแล้วนะครับแวะซื้อเสบียงเครื่องดื่มก่อน ภรรยาลงไปซื้อเครื่องดื่มแล้วซื้อเสบียงกันแล้วได้อะไรมามั่งแม่บ้าน
ไข่
ไข่
ปลา
ปลาโอเคตัวแสบหลับหรูอย่างรถนี่กำลังจะขึ้นเขายายเที่ยงแล้วครับกำลังขึ้นเขายายเที่ยงแล้วนะฮะเดี๋ยวเจอกันบนเขายายเที่ยงนะครับที่ภูผาม่านหมอก
เขา
ทางขึ้นภูผาม่านหมอกนะครับ โอเคบรรยากาศดีมากอากาศก็เริ่มเย็นแล้ว ทางจะขึ้นทางที่ชันที่สุดแล้วนะครับที่เขายายเที่ยง ถึงแล้วนะครับภูผาม่านหมอก บรรยากาศบนเขา ยายเที่ยงที่จุดแคมปิ้งภูผาม่านหมอก วิวบนภูผาม่านหมอก วิวตอนเย็นๆนะครับตอนบ่ายๆ กางเต็นท์เสร็จแล้วนะฮะวันนี้เรากางบน ก้อนหิน
ตา
บนพื้นปูนนะครับ
หนูซิปลงไม่ได้เพราะอะไร
ปรับไปตามสภาพ
ดึงตรงไหนอ่ะ
กางเต็นท์ที่ภูผาบ้านหมอก ริม หน้าผานะครับ ตามสภาพตอกสมอบกไม่ได้ก็ใช้เชือกผูกเอา
ไปเล่นสนามดีกว่า จะซื้อขนมกินน่ะ
กางเต็นท์เสร็จแล้วด้วยความทุรักทุเล ลมดีมากพบกันคืนนี้ที่ภูผาม่านหมอก สองปีก่อนตรงนี้ยังไม่มีนะฮะ ตรงนี้เป็นโฮมสเตย์เล็กๆ ตรงนี้ยังไม่มีมีนู่นหลังใหญ่นู่นโฮมสเตย์มาสองปีที่แล้ว สองปีที่แล้วเรามากางบริเวณนี้ ติดกับ นี่ตรงนี้ศาลาไอวอล์กเล็กๆตรงนี้ก็สร้างขึ้นมาใหม่ เมื่อสองปีที่แล้วยังไม่มีนะครับ สร้างขึ้นมาใหม่ เดินไปบนสกายวอล์กที่ปูด้วยหญ้าเทียม วิวสวยมาก บริเวณนู้นเป็นบึงน้ำ เขื่อนลำตะคอง มีชิงช้าด้วย ร่วมเต็นท์กับเราแล้วเพื่อนร่วมแคมป์ กางเสร็จแล้ว มาถึง สาวนั่งพักผ่อนนั่งกินขนม ประมาณห้าโมงเย็น สักพักคุณยายก็จะทำอาหารแล้ว นี่ขนของมาเตรียมทำอาหาร น้ำผู้ชายอยู่ด้านหลัง ตรงนี้เป็นห้องน้ำผู้หญิง ขาหญิง ภูผาม่านหมอก มีที่ออกกำลังกายให้เด็กๆด้วย อาหารเย็นจานแรกปลาหลดทอด ซื้อมาจากลำตะคองครับปลาหลด ถุงละร้อยบาท บรรยากาศยามเย็นๆนะฮะ บ้านที่พักอยู่เชิงเขา ตอนนี้อากาศ สิบสอง องศาแล้วนะครับ หกโมงกว่า สิบสอง องศา ก็รับประทานอาหาร เวลาหกโมงครึ่งกว่าๆหรือเวลา สิบแปดนาฬิกา ครึ่งกว่าๆนะฮะ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีดูบรรยากาศมีไอหมอกแล้ว นี่ไอหมอก ตอนนี้ก็ประมาณ สิบสี่ องศาแล้ว เย็นมาก สี่ องศาแล้ว นี่ใส่ชุดกันหนาวกันทุกคนเลย สิบสี่ องศา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีกว่าๆหรือหกโมงครึ่งกว่าๆนะฮะ ที่เขายายเที่ยง
สี่สี่สี่
อากาศประมาณ สิบสี่ สิบห้า องศาแล้ว ใส่เสื้อกันหนาวกันแล้วนะครับ แต่ละคน ใส่เสื้อกันหนาว หนาวจริงครับ น้ำค้างก็ลงด้วย อาหารจานต่อไป ผัดชา ปลาเนื้ออ่อนนะครับ ซื้อมาจากอารัมตะคอง ผัดชาปลาเนื้ออ่อน เสร็จแล้วครับ ผัดชา ปลาเนื้ออ่อน ซื้อมาจากลำตะคอง น้ำขลุกขลิกนะครับ น้ำขลุกขลิก
แล้วนะโซเดียมเยอะ
อาหารจานต่อไปคือไข่เจียวร้อนๆนะ ไข่เจียวร้อนๆ ใส่ปูอัดด้วย ทำอะไรแม่ครัว
แม่ครัวอุ่นข้าว
อุ่นข้าวตอนหนึ่งทุ่มเนี่ยนะ
ใช่ ใจอุ่นตอนไหนละจ๊ะ
อัปเดตแสงสีตอนหนึ่งทุ่มตรงนะครับ บรรยากาศด้านล่างของเขายายเที่ยงแสงสี ที่เห็นนั่นคือถนนนะถนนนั่น เป็นถนน ติดกับเขื่อนลำตะคอง นี่คือยามค่ำคืนของเขายายเที่ยง บรรยากาศตอนทุ่มครึ่งหรือสิบเก้านาฬิกานะครับ เหลือกับข้าวอีกอย่างหนึ่งคืออุ่นลาบไก่ที่น้องๆให้มา อันนี้ บรรยากาศดีมาก หลานสาวนั่งเล่นอยู่ ใส่เสื้อกันหนาวด้วยเพราะอากาศ สิบสี่ถึงสิบห้า องศากินข้าวไปด้วย ข้าวจานต่อไปก่อนปิดรายการคั่วลาบไก่
ยังเหลือทอดมัน เหลือทอดมัน
คั่วลาบไก่ที่น้องๆให้มานะฮะ
รสชาติอะไรแปลกๆเออ
คั่วลาบไก่ น้องๆให้มานะฮะคั่วลาบไก่ ท้ายมือนี้ด้วย
ทอดมันปลา
ทอดมันปลากรายนะครับ ตอนสองทุ่มทอดมันปลากราย หนาวมากสองทุ่มหนาวมาก